เคยอ่านมาจากในนิตยสารนะคะเลยอยากจะถามว่า ถ้าเราไปมีเพศสัมพันธ์ในระหว่างที่กำลังมีรอบเดือนนะคะจะทำให้ตั้งครรภ์ได้หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวก่อนครับน้องอย่าเพิ่งลง ประจำเดือนผู้หญิงนี่มันมาสม่ำเสมอไหมส่วนใหญ่
ก็ไม่ทุกคนค่ะ
ไม่แน่ใช่ไหมครับไม่แน่ครับขอบคุณครับเชิญนั่งลงได้ที่บอกงี้ครับน้องๆจะต้องรู้ว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนั้นมีประจำเดือนจริงๆแล้วเรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ตั้งครรภ์ครับไม่ตั้งครรภ์เด็ดขาดแต่การมีเพศสัมพันธ์ตอนช่วงมีประจำเดือนต้องระวังไว้ว่าช่วงที่เรามีประจำเดือนในปากมดลูกเราเปิดครับเพราะฉะนั้นเชื้อโรคต่างๆมันจะว่ายจากด้านนอกเข้าไปในมดลูกและเข้าไปที่ท่อนำไข่จนเกิดการอักเสบได้ง่ายมาก
ไม่แน่
ขณะเดียวกันเลือดประจำเดือนที่ออกมาเนี่ยมันเป็นอาหารชั้นดีของแบคทีเรียเพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์ช่วงระหว่างมีรอบเดือนนั้นน่ะความสุขก็ไม่ค่อยมากนักนะเพราะกลิ่นก็ไม่ค่อยสะอาด ขณะเดียวกันโอกาสติดเชื้อก็สูงถ้าจะมีกันจริงๆตอนมีรอบเดือนต้องให้ฝ่ายชายสวมถุงยางอนามัยเพื่อความสะอาดปลอดภัยแต่ขณะเดียวกันที่อยากจะฝากน้องๆไว้ทุกคนรวมทั้งคุณผู้ชมทางบ้านก็คือผู้หญิงหลายต่อหลายคนเนี่ยประจำเดือนที่มามันไม่สม่ำเสมอหรอกครับและบางครั้งบางครามันมีเลือดชนิดหนึ่งซึ่งอาจจะออกมากลางรอบเดือนได้ เลือดนั้นเราเรียกว่าเลือดซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการตกไข่ครับผู้หญิงบางคนวันตกไข่มีเลือดออกมาออกมาไม่เยอะและถ้าเกิดคุณไปมีเพศสัมพันธ์ในวันที่ไข่ตกพอดีและคิดว่าเป็นเลือดประจำเดือนอะไรจะเกิดขึ้นครับท้องสิครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเพศสัมพันธ์ตอนมีประจำเดือนจริงๆไม่ท้องแต่ถ้าเกิดประจำเดือนไม่แน่นอนอาจจะท้องก็ได้